สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณจิตติมาท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันหยุดอาจารย์ไปไหนมาหรือเปล่าคะสี่วันวัน่พระ
เอ อ วันวันหยุดงวดนี้ไม่ได้ไปครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าคงจะไปนะครับอ่าก็ปีเดือนนี้ก็หยุดกันหลายวัน
<laughs> ค่ะ ใช่ก็หยุดหยุดกันหลายวันมากๆเมื่อเช้าอาจารย์รถรานี่โอ้โหพอวันหยุดเริ่มต้นสัปดาห์ปกติวันจันทร์เนี่ยรถราจะติดอยู่แล้วแต่โอ้โหวันจันทร์นี้แทบจะติดเป็นพิเศษดูรถเยอะแล้วไปดูถึงยอดขายรถนะคะอาจารย์ก็ก็ยังเยอะเลยเชื่อแน่ว่ายังมีรถอีกจำนวนมากที่ที่จองกันแล้วก็ยังไม่ได้รับยังไม่ได้ออกมาวิ่งบนท้องถนนนะคะอาจารย์
อืม อืม ครับแล้วก็จริงๆผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจับตามองครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกสินเชื่อต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สินเชื่อของแบงก์เนี่ยก็เติบโตดีมากนะฮะปีนี้
อืม ใช่
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นรถยนต์นี่แหละครับนะที่ที่
ค่ะ
เอ่อเห็นชัดเจนนะครับคนที่ไม่เคยซื้อรถไม่อะไรต่างๆไม่เคยขับรถเนี่ย ก็มาสนใจนะจะมาจองซื้อรถกันอะไรกันนะครับเพราะว่ามันถูกไปเยอะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคารถก็ลดลงนะครับเมื่อเมื่อคิดว่ามีการชดเชยเงินให้นะเป็นเป็นคันละเป็นแสนเนี่ยนะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็ ส่วนนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยในในประเทศเนี่ยดีขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับเข้าใจว่า
ค่ะ
บริษัทรถยนต์ก็มี backlog เนี่ยมี ยอดสั่งซื้อรถยนต์ที่ค้างกันเยอะพอสมควรนะที่จะ
ค่ะ
ส่งไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ดูแล้ว เศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะโอเคพอสมควร
ก็ยังน่าจะไปเนี่ยน่าจะไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนหลายๆคนก็เริ่มมาเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงในส่วนของภาคการส่งออกเองนะคะอาจารย์แล้วก็จะมีการปรับมีการประชุมเนี่ยนะจะปรับเป้า จี ดี พี ตัวเลขการส่งออกก่อนหน้านี้ที่ตั้งไว้ค่อนข้างสูงแต่ว่าตอนนี้เราไปสะดุดเกี่ยวกับเรื่องของฟากยุโรปเองแล้วตอนนี้ที่ดูเหมือนพูดกันเยอะก็เรื่องของข้าวด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนี้ที่กระทบกันอยู่
อืม ครับก็ก็คือยุโรปเองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับคงจะมีปัญหาต่อไปแต่ว่าอเมริกาเองก็มีสัญญาณของชีวิตเพิ่มขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการขยายตัวของการจ้างงานอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาน้ำมันราคาทองอะไรก็
เริ่มวิ่งนะคะอาจารย์
เริ่มวิ่งก็เป็นตัวฟ้องอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายมากเกินไปนะก็
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยเองเราก็มีตัวที่เป็นวัคซีนป้องกันได้พอสมควรนะครับในในด้านของเศรษฐกิจ ในในภายในประเทศเองนะครับซึ่ง ก็ดูดูแล้วก็มันมีมันมีของค้างอยู่แล้วนะครับที่ที่จะต้อง รถจะต้องออกไปอะไรไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจ ของไทยเองเนี่ยยังไงก็น่าจะประคองได้
ในปีนี้นะคะน่าจะสดใส
ครับ แล้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือเรื่องของราคาน้ำมันราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้ายังเพิ่มขึ้นแบบนี้อยู่
อืม
บริษัทจดทะเบียนที่เป็นพวกพลังงานก็จะมีผลประกอบการดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งไตรมาสสองนี้ก็ออกมาบางบริษัทแล้วนะครับพวกปิโตรเคมีพวกพลังงานก็เจ็บอย่างที่เราเราคาดไว้
ค่ะ อย่างที่คาดไว้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสต็อกน้ำมันตอนราคาลดไปใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า ใช่แต่ทีนี้ก็พอไตรมาสสามก็จะดีขึ้นทีนี้ตลาดหุ้นก็จะมองข้ามไปแล้วว่าโอเค ตอนนี้รับรู้แล้วว่าไตรมาสสองนี่คงจะไม่ค่อยดีหรอกนะประกาศออกมาแล้วบางส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อมันก็ discount ไปหมดแล้วตอนนี้ราคาหุ้นก็มองไปที่ไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็ ก็คงจะดูว่าก็ใช้ได้นะฮะราคาหุ้นก็เลย เอ่อตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะสดใสขึ้นมาหน่อย นะ
ค่ะ
ก็ก็ดูโดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะห่วงมากเกินไปนะ
ค่ะน่าจะไปได้แล้วก็เป้าที่หลายๆคนคาดไว้สำหรับตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างมองค่อนข้างสดใสอาจารย์บอกอาจารย์มองว่าปัจจัยณตอนนี้น่าจะไปได้ถึงจุดนั้นไหมคะอาจารย์
อืม ก็ก็คงจะไปได้แหละครับฮะดัชนีระดับนี้ก็อยู่ได้อยู่แล้วคิดว่านะฮะ <coughs> แต่ว่าจะขึ้นไประดับไหนก็ว่ากันอีกทีเพราะว่า เรื่องของยุโรปเองเนี่ยก็แน่นอนอ่ะเดี๋ยวถึงวันหนึ่งก็คงจะเกิดเพิ่มขึ้นมานะเพราะว่ายังไม่ยังไม่สะเด็ดน้ำนะฮะยังไม่
ค่ะ
ยังไม่มีจุดที่เป็น breakthrough นะฮะหมายความว่าทะลุไปได้นะยังจะต้อง
ค่ะ
อย่างเงี้ยจะต้องมีปัญหามีอะไรขึ้นมา เอ่อเป็นครั้งเป็นคราวนะตราบใดที่มันยังไม่จบ คือจำได้นะครับสมัยเอ่อประเทศไทยตอนปี สี่สิบ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะมันคือเกิดวิกฤตไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นอีกสองสามปีเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะมีประเด็นมีอะไรอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวแบงก์นู้นแบงก์นี้จะไปไม่ได้จะแก้ปัญหายังไงอันนั้นจะไปไม่ได้ไปไม่ก็
ก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่ง
มีมีมีเป็นช่วงๆเป็นเวลาอีกสองสามปีนะฮะ
ค่ะ ใช่ซึ่งยุโรปตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกต่อเนื่องสองสามปีเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ
อ่า อ่าก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันก็คือว่าคือมันจะมีว่าเอาแบงก์นั้นจะไปไหวไม่ไหวสุดท้ายรัฐบาลเข้ามาช่วยช่วยอย่างนี้ตกลงกันไม่ได้อะไรคือมันก็จะไปเจรจากันอะไรกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็สุดท้ายก็ค่อยๆเอ่อลากกันไปนะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมาก็
ค่ะ
ก็ติดตามดูกันต่อไปแล้วกัน
ว่าภาพจะเป็นยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ครับฮะฮะ
ทีนี้ฟังดูจากซุ้มเสียงอาจารย์เนี่ยนะคะภายในปลายปีในช่วงระยะเวลาที่เหลือจนถึงสิ้นปีเนี่ยภาพรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยน่าจะไปได้เป็นผลต่อเนื่องมาจากหลายๆเรื่องและนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นในในปีนี้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้เงินเดือนหรือแม้กระทั่งโครงการรถโครงการบ้านเนี่ยนะคะอาจารย์คะก็ทำให้มันเหมือนกับคลึกครื้นเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเรามองภาพขอข้ามช็อตไปถึงสักปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ตักจากตรงนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อปีพอถึงปีหน้าแล้วเนี่ยนะคะนโยบายต่างๆนี้ก็ก็จะเรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมันจะส่งผลอะไรไม่คึกคักเท่าปีนี้หรือว่ามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์คะ
อ่า ครับครับ เอ่อปีถ้าปีหน้าข้ามไปปีหนึ่งก็อาจจะดูยากนิดนึงแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีเรื่องของการลดภาษีมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะอีกอีกสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ข้ามไปอีกปีนึง ค่ะ
จากยี่สิบสามเป็นเป็นยี่สิบ
เป็นยี่สิบ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อเสริมนิดหน่อยนะฮะ
อืม
แล้วก็ข้ามไปปีหน้า ผมว่าโดยส่วนรวมเนี่ยเอ่อ คือเมืองไทยเองเนี่ยผมว่าจุดตรงนี้ก็ยังน่าจะยังโอเคอยู่คือกระแสที่จะใช้ การบริโภคภายในประเทศเนี่ยเป็นตัวนำเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันก็ยังต้องต่อเนื่องไปนะเพราะจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมาได้ปีเดียวก็ยังไม่จริงๆผลกระทบก็ยังไม่ออกชัดเจนเลยซ้ำไปนะเพราะรัฐบาลก็เข้ามาไม่นาน
ก็ยังมาอยู่อืม ค่ะ
นะครับรัฐบาลที่มีแนวโน้มที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศโครงการใหญ่ๆจริงๆแล้ว ก็ยังไม่เห็นสร้างกันนะฮะจริงๆปีนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะฮะ
อืม ค่ะ
ปีหน้าจะมีมากขึ้นละเพราะว่าเรื่องของน้ำเรื่องของอะไรเนี่ยจะมีโครงการใหญ่ๆออกมา ใช่ไหม <coughs> มันก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อเอ่อที่จะมีการลงทุนจากภาครัฐเพิ่มขึ้นมานะจะมีการ เอ่อคือแรงที่จะใช้จ่ายจากภาครัฐเนี่ยจะมากขึ้นนะเต็มที่ขึ้น
ค่ะ
นะฟังดูวันนี้ก็อ่านดูว่า เอ่อการเอ่อเขาเรียกว่าเก็บภาษีสรรพากรอะไรต่างๆก็ดูดีนะฮะขนาด
อืม
เอ่อ อธิบดีใช่ไหมครับก็มีการพูดว่าถ้าเป็นอัตราแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยก็อาจจะสามารถที่จะทำให้เอ่อสามารถเก็บรายได้สมดุลนะครับ ไม่ไม่ขาดดุลอย่างที่เป็นมา ใช่ไหมก็ดูแล้วโมเมนตัมตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะยังมีอยู่นะน่าจะยังมีอยู่ก็
ค่ะ
ปีหน้าเองเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าเงินเงินดาวเงินเดือนก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับยังเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็แค่เจ็ดจังหวัดใช่ไหมฮะในในในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ใช่
รอบ เมืองใหญ่ๆ แต่ปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกในในต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมันก็โดยรวมแล้วก็คือคือทิศทางตรงนี้ผมว่ามันก็ต้องต้องดำเนินต่อไปนะอีกสักระยะหนึ่งสักสองสามปีอะไรก็ว่าไปเนื่องจากว่า
ค่ะ
มันเป็นเป็นเป็นช่วงเริ่มต้นนะช่วงเริ่มต้นที่เราจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนโครงสร้างของ ของเอ่อเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะจากการที่พึ่งพิงต่างประเทศ การส่งออกอะไรมาก มากมายเลยนะฮะค่อยๆปรับมาให้ว่าเป็นการพึ่งในประเทศเหมือนอย่างประเทศที่เขามีรายได้ถึงสูงหลายประเทศนะฮะ เขาก็จะอย่างเงี้ยก็คือว่าเศรษฐกิจในประเทศการบริโภคในประเทศนี้เป็นตัวใหญ่นะฮะซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าไปพึ่งต่างประเทศเนี่ยพอเขาแย่ขึ้นมาเราก็ลำบาก
ค่ะ
แต่ถ้าพึ่งในประเทศเนี่ยคือคนเราใช้จ่ายแล้วอะไรแล้วเนี่ย เอ่อมันก็จะชินมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมาก บางทีเงินขาดแคลนนิดหน่อยอะไรหน่อยปีนี้รายได้น้อยลงมาหน่อย สิ่งนี้ไม่ค่อยฮอเท่าไหร่แต่ว่า
<laughs>
การบริโภคในประเทศเนี่ย
ก็ยังน่าจะยังเหมือนเดิมยังคึกคักอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นพฤติกรรมแบบปกติ ใช่ไหมคนไม่เปลี่ยนง่ายๆยังไงก็ต้อง
ค่ะ
ใช้เท่าเข้าเดิมเพียงแต่เงินเก็บอาจจะน้อยลงอะไรลงก็ว่ากันไป
อืมแต่การบริโภคภายในประเทศก็ก็อาจารย์ก็มองว่ายังไปได้นะในขณะเดียวกันอาจารย์มองว่าเสน่ห์คือช่วงหลังก็มีคนพูดเสน่ห์ในย่านเอเชียเนี่ยนะคะอาเซียนต่างๆมากขึ้นรวมถึงบ้านเราด้วยเนี่ยนะคะมันน่าก็ก็น่าจะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้ามามากขึ้นด้วยไหมคะอาจารย์เทรนด์เรื่องนี้
เพราะนั้น อืม แต่ ก็น่าจะมีส่วนนะครับเพราะว่าเอ่อต้องยอมรับเลยครับว่า เอเชียเนี่ยเป็นเป็นเป็นตอนนี้เป็นศตวรรษของเอเชียนะครับอ่าก็
ค่ะ
ทุกคนก็มุ่งมาที่ตรงนี้แล้วก็รายได้ความแตกต่างระหว่างทางยุโรปทางอเมริกากับทางเอเชียเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆแคบลงนะ
อืม
ก็จะต้องปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้สังเกตดูนะครับว่าเออธุรกิจหลายอย่างนี่นะครับ เอ่ออย่าง ในในประเทศเอเชียเนี่ย คือมีค่ามากขึ้น
ค่ะ
นะในขณะที่ของอเมริกาของยุโรปเนี่ย มีค่าลดลงนะ ค่า พี อี อะไรต่างๆเนี่ย มันจะปรับตัวเข้าไปหากัน นะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าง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 บริษัทค้าปลีกอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
นะเอาแค่จริงๆอย่างบริษัทอย่างเทสโก้โลตัส เอาเป็นเทสโก้ไม่ใช่โลตัสเทสโก้ที่อังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะ ก็บริษัทใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาจจะเป็นล้านๆอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่า จริงๆแล้วคิดคำนวณแล้วจริงๆแล้วมีค่าลดลงมาเยอะ
อืม
เมื่อเทียบกับว่าถ้าสมมุติว่าเอาเทสโก้ในเมืองไทยเนี่ย ถ้าจดทะเบียนนะฮะในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า
การเติบโตต่างกันเออเห็นได้ชัด
ผมว่าแสนกว่าล้าน เกือบอาจจะเกือบสองแสนล้านสมมติอย่างนี้นะแสนกว่าล้านขึ้นไปอ่ะ คือดูไปแล้วเนี่ยมันมัน มันเหมือนกับว่าโอ้โหอีกหน่อยเนี่ยประเทศอย่างอังกฤษที่ยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเศรษฐกิจประเทศเจริญแล้วเนี่ยนะ บริษัทเทสโก้เนี่ย คือความหวังของเขาเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่เอเชีย
ค่ะ อืม
นะใหญ่โตเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเมื่อเทียบนอกจากอังกฤษแล้วเนี่ยเทสโก้ในเมืองไทยก็ใหญ่โต
ค่ะ
คือแต่มาเทียบกันแล้วเนี่ย เทสโก้ที่อังกฤษเนี่ยทุกวันนี้ก็พูดง่ายๆว่ายอดขายเนี่ยลดลงนะครับ
อืม
ค่อยๆลดลงทีละน้อยทีละน้อย แต่เมืองไทยก็ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช
ใน่เอเชียก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ถึงวันหนึ่งเนี่ยผ่านไปอีก เมื่อห้าปีสิบปีเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้ไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าของหุ้นเทสโก้ในเมืองไทยถ้าจดทะเบียนเนี่ยถึงวันหนึ่งก็อาจจะเป็นเป็นธงนำ นะที่อังกฤษก็โอเคยังใหญ่แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโอ้โหบริษัทพวกนี้จิ๊บจิ๊บจ้อยๆนอกประเทศนี่ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
นะ
เนาะเพราะช่วง
มูลค่า
ช่วงหลังเองใช่ไหมคะถึงแม้ว่าอังกฤษจะไม่ได้อยู่ในยูโรโซนนะอาจารย์แต่ว่าอังกฤษเองก็มีมาตรการรัดเข็มขัดแล้วก็ประชาชนในประเทศก็ดูเหมือนจะมีความประหยงประหยัดอะไรกันมากขึ้นด้วยใช่ไหมเพื่อความอยู่รอดของของของประเทศของเศรษฐกิจโดยรวมด้วยใช่ไหมคะ
อืม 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 ใช่ อ่า แล้วก็ยังดูเลยครับอย่างสมมติว่าปตทอย่างเงี้ยตอนนี้ก็บริษัทหนึ่งในร้อยของโลกแล้วนะของโลกนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ไม่เล็กแล้วนะฮะ
อืม
สามารถที่จะไปแข่งซื้อกับเชล นะที่ที่ซื้อโคปเอเนจีอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่
ใช่ไหมคือมันเห็นเลยว่าโอ้โหขึ้นมา ใช่ไหมยิ่งไปดูประเทศอย่างพวกเกาหลีพวกอะไรซัมซุง วันหนึ่งก็อาจจะบอกว่าโอ้เขาก็จะมาแข่งกับ Apple เหมือนกันนะ
อืม
ในเมืองจีนก็บริษัทก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะไปกลายไปว่า มันชิฟมาเห็นได้ชัดเลยครับว่าเศรษฐกิจมันมันเคลื่อนย้ายมา ช้าๆอย่างมั่นคงมาทางเอเชีย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทางที่จะไปอย่างนี้เรื่อยๆก็คือว่าบ้านเราเศรษฐกิจภายในเราก็ต้องโตโตโตขึ้นไป
ค่ะ อืม
ตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันก็โตตามเศรษฐกิจไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามองแบบนี้แล้วเทรนด์มันจะมาฝั่งเรานะมันก็ว่ากระแสลมมันพัดมาฝั่งเราตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปีหน้าเป็นยังไงเนี่ยผมก็ดูว่าเออมันก็ถ้าเทรนด์ตรงนี้ยังอยู่เนี่ยนะ มันก็ยังต้องน่าจะแบบว่าโอเคตลาดหุ้นก็ยังต้องพอไปได้ในขณะที่ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาก็ต้องโตช้ากว่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นก็ต้องอาจจะดีน้อยกว่า นะเพื่อจะปรับไอ้ความไม่สมดุลตรงนี้เนี่ยค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะตรงนี้ก็เลยเป็น
อืม
จริงๆเป็นสิบปีที่ผมว่าตลาดหุ้นก็ยังเป็นแหล่งลงทุนที่ใช้ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ฟังดูอย่างที่อาจารย์บอกนะว่าโมเมนตัมเองเนี่ยนะคะลดความสำคัญของฝั่งอเมริกากับฝั่งยุโรปลงไปแล้วเนี่ยแล้วเคลื่อนมาทางเอเชียเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโอกาสเหมือนกันนะหลายๆคนเริ่มมองเห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าอย่างราคาหลายๆตัวเนี่ยนะคะอย่างหุ้นเองแล้วก็มองถึงพื้นฐานกิจการหลายๆตัวมองโอ้โหยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอาจารย์ถ้าสมมติว่าเปิดเป็นอาเซียนจริงๆนะคะอาจารย์เป็นแบบคัดตอนนี้เขาก็จะคัดเป็นหุ้นบลูชิพใช่ไหมคะสามสิบตัวของแต่ละประเทศเบื้องต้นเนี่ยสามประเทศ
อืม อ่า เออครับ อืม
มาเรียงกันก่อนนะสิงคโปร์มาเลแล้วก็ไทยเนี่ยโอ้โหมันก็จะมันก็จะเห็นว่าความน่าสนใจมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ครับอ่าตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่า พอมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็เขาก็ชิฟมาลงทุนได้มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมสะดวกขึ้น
ค่ะ
แล้วมันก็มีการเปรียบเทียบมันมีอะไรต่างๆอ่าก็จะทำให้หุ้นเนี่ยมีความคึกคักขึ้น
ใช
นะครั่บแล้วบางทีเนี่ยอย่างมารวมกันเนี่ยผมว่าบริษัทที่เข้ามารวมเนี่ยจะได้ประโยชน์
ค่ะ
เพราะเดิมทีสมมติว่าเรามีตลาดของเราใช่ไหมว่าอ้าวสมมติบริษัทใหญ่ๆกับคนไทยก็เทรดกันเป็นหลักอ่ะใช่ไหมมีต่างชาติมาก็เป็นยุโรปเป็นอเมริกา
อืม
ใช่ไหมทีนี้พอเราไป list ไอ้ตรงนี้ อยู่ใน
อยู่ในกระดานเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ในเบื้องต้นก่อน
มาเลเซียในสิงคโปร์ อ่าเขาก็จะเห็นแบบเราถูกไหมฮะ
อ่าใช่
ทีนี้ หลายคนในที่อยู่ที่สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเขาก็อ่ะ เอ้ยดูเมืองไทยดูหุ้นเมืองไทยก็น่าสนใจบางตัวที่ในประเทศเขาไม่ค่อยมีใช่ไหมที่แบบใหญ่ๆโตๆเนี่ยเขาก็อาจจะบอกเออเอ้ยน่าซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็มีแรงซื้อเข้ามาถูกไหม
ใช
มี่แรงซื้อเข้ามา ใช่ไหมไอ้แรงขายไม่มีหรอกเพราะเขายังไม่มีหุ้น
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์มันก็เกิดแล้วมันเห็นว่ามันมีคนซื้อเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันคนไทยเองเนี่ยเราก็ไปมองหุ้นที่สิงคโปร์ที่มาเลเซีย
อืมเขาจะมีเด่นๆของเขานะอาจารย์สามสิบตัวในตลาด
และ อ่าแล้วก็อาจจะบอกว่าเอ้ย ไอ้หุ้นประเภทนี้เมืองไทยไม่ค่อยมีนะ ใช่ไหมแต่ของเขาเนี่ยมันน่าสนใจใช่ไหมเช่นสมมติว่ามาเลเซียเขามีพวกปาล์มพวกอะไรแบบใช่ไหมที่ที่เขาเด่นมากอะไรมาก
ค่ะ อืม
เอ่อหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช่ไหมเราก็บอกว่าเอ้ยบางคนก็จะบอกว่าตอนนี้ราคามันกำลังดีมันน่าจะดีอะไรต่างๆก็เข้าไปซื้อ
ค่ะ
ใช่ไหมโดยรวมแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นบริษัทที่เข้าไปอยู่ในกระดานเนี่ยผมว่าน่าจะได้ได้เปรียบได้ได้ค่า
ค่ะ
พี อี สูงขึ้นหน่อย
ใช่
คือราคาหุ้นดีขึ้นหน่อย
แล้วเขาก็คัดจากหุ้นที่แบบเป็นบลูชิพอยู่แล้วด้วยแต่ละประเทศนั้นๆด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่า ครับครับอ่าก็จะก็จะได้เป็นเป็นคนที่ได้ประโยชน์
ค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าระบบระเบียบที่เราเคยคุยกันใช่ไหมคะอาจารย์ค่าธรรมเนียมหรือการชำระต่างๆนานาถ้าสมมติว่าออกมามีระบบที่ชัดเจนก็น่าจะจะน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดขึ้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
นะ อืม ผมผมก็หวังว่าคือทุกอย่างควรจะชัดเจนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือเอ่อเรื่องภาษีเรื่องอะไรต้องบอกมาชัดเจนเลยว่า
อืม
เอ่อไม่เสียจะมา
ค่ะต้องใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะอาจารย์
ซื้อขายแล้ว อ่าต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดควรจะเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ เรื่องเอ่อค่าธรรมเนียมก็อย่ามากเกินไปอาจจะเพิ่มนิดหน่อยอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเพราะมิฉะนั้นเนี่ยคนก็จะ
ค่ะ
สงสัยข้องใจนะครับเพราะว่า คือทุกวันนี้มันจะมีความลักลั่น ตอนนี้เนี่ยจริงๆเราก็ไปเทรดหุ้นต่างประเทศได้ไม่ไม่ได้ตอนนี้จริงๆไปซื้อหุ้นใหญ่ๆที่ว่าเนี่ยที่จะเข้ามาสามสิบตัวที่มาเลเซียสิงคโปร์นี่ซื้อได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ยังมีความลักลั่น
มันก็จะมีเงื่อนไขอืม
เรื่องว่าเอาซื้อแล้วขายเนี่ยเอาเงินเข้ามาได้ไหม
ค่ะ
อ่าจริงๆ ต้องเอาเงินเข้ามาไหม เก็บเงินเป็นเป็นเงินริงกิตเงินเอ่อสิงคโปร์ดอลลาร์ไว้ได้ไหม
อืม
ใช่ไหม คือมันมีคำถามอยู่ถ้าเอาเข้ามาเสียภาษีหรือเปล่า ตอนนี้มันกลายเป็นว่าอ้าวถ้าเอาข้ามปีถ้าเอาข้ามกลับเข้ามาข้ามปีไม่เสียภาษี แต่ว่าใช้หลักการอะไรใช้หลักเกณฑ์อะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเพียงแต่บอกว่ามันถ้ามันข้ามปีไปแล้วเวลาเขาจะคิดเก็บภาษีภาษีมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องกำไรแล้วอะไรคือคือมันไม่แน่ชัดนะฮะ
อืม ใช
ที่ผม่ฟังฟังดูผมก็วันก่อนก็ไปนั่งฟังหลายชั่วโมงคนที่เขาพูดถึงเรื่องการลงทุนต่างประเทศนะโบรกเกอร์ที่เขาลง
อืม
คือหลายอันเนี่ย มันก็มีคำถามอ่ะคือมันเป็นวิธีปฏิบัติ มันไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่บอกมีมติออกมามติคอรอมออกมาชัดเจนว่า
ค่ะ
อ่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นแนวทางปฏิบัติของสรรพากรว่าถ้าคุณเอาเงินกลับมาหลังจากข้ามปีไปแล้วไม่เสียภาษีเออแต่ว่าเอ๊ะอันนี้มันมันมันเป็นเป็นหลักเกณฑ์ทางภาษีเลยมันก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ มันก็ยังไม่ชัดมันก็เหมือนยังไม่ชัดนะใครจะไปลงทุนก็ก็ยังไม่ชัดเจนตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์ก็อาจจะยังไม่ไม่กล้าเข้าไป
อ่าคือ คือนาทีนี้โดยแนวทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไงเขาไม่ไปเก็บ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมีวันหนึ่ง เขาเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาแล้วมีคนไปฟ้องศาลไปอะไรบางอย่าง
เปลี่ยน ค่ะ
นะเกิดมีเรื่องมีราวขึ้นมาเพราะทุกวันนี้เราก็รู้นะครับมันไปเกี่ยวข้องเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งไฮโปรไฟล์มากๆไปทำอะไรแล้วมีคนไปฟ้องแล้วกลายเป็นว่าอ้าวที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยผิดอ่ะไม่ได้ต้องเสียภาษีหมด
<laughs> ค่ะใช่ โอ้
อ่าเราเราเหนื่อยเลยนะ
ใช่เราทึ่งไปลงทุน <laughs> น่าจะเหนื่อย
อ่า อ่ามันก็มีกรณีอย่างนี้นะคือเป็นเรื่องที่แบบอ่าเป็นทางปฏิบัติ แต่ถึงวันหนึ่งมันก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่แบบว่าเป็นกฎหมายเป็นอะไรชัดเจน
ค่ะ อ่า
นะก็มีมีมียังมีหลายจุดครับบางทีขายหุ้นแล้ว ต้องเอาเงินกลับมาแลกเป็นเงินบาทจะไปค้างเป็นดอลลาร์เป็นอะไรเกินสามเดือนไม่ได้อะไรคือมันมีอะนะมันกลายเป็นว่าเอ้ยก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะ
อ่ะ
ถ้าทำให้ชัดเจนเนี่ยผมว่าจะช่วยได้เยอะ
ใช่ก็จะน่าสนใจนะอ่ะปิดท้ายนิดนึงมีคำถามฝากถึงอาจารย์นะคะ
อืม ครับครับ
คุณอะตอมค่ะถามแนวโน้มหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ถ่านหินปลายปีจะเป็นยังไงแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่ติดตามกันนะว่ากลุ่มถ่านหินเนี่ยก็เรียกได้ว่าตกลงมาเยอะนะคะมีการพูดถึงเรื่องเชลแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์คะ
อืมอืม อืม
ค่ะ
ก็พลังงานจริงๆเนี่ย ถ้ามองนาทีนี้เนี่ยนะถ้า ถ้าเศรษฐกิจโลกไปได้แล้วก็ราคาพลังงานยังดีขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยผมว่า มันก็น่าจะเป็นผลดีนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าเนี่ยเป็นโภคภัณฑ์ซึ่งมันไม่มีใครบอกได้หรอกนาทีนี้ยังดีบางทีเปลี่ยนไปผ่านไปเดือนเดียวสองเดือนเอ้า
ใช่วูบลงไปแล้วจะผันผวนง่ายค่ะ
เปลี่ยนแล้วเทรนเปลี่ยนหมด อืมเพราะนั้นลำบากนิดนึงถ่านหินก็มีความซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าคือถ่านหินเนี่ยเป็นพลังงานซึ่งมันมีข้อจำกัดเช่นเรื่องเกี่ยวกับ pollution ใช่ไหม
ค่ะ
คนแบบต่อต้านอย่างนั้นอย่างนี้พอมี
ใช่
shale gas ก็บอกอ้าว ถ่านหินก็เก็บเอาไว้ก่อนนะเก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาเอามาใช้พูดถึงโลกนะฮะ
อืม
บอกไปเอา shale gas ก่อนเพราะว่ามันสะอาดกว่ามันอะไรกว่า จะมาไอ้ถ่านหินก็เลยหงอยหงอยไปอีกทั้งที่โอเคพลังงานก็ดีขึ้นแล้วอะไรแล้ว
ค่ะ อืม
คือมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็แรงต่อต้านเนี่ยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งพม่าเองซึ่งเขายังก็ยังไม่ได้พัฒนามากมายเท่าไหร่แต่ว่า ก็จะมีคนมาต่อต้านแล้วนะครับว่าเออเอาถ่านหินมาใช้ไม่ได้มันสกปรก บางทีคนพม่าไม่ต่อต้านบางที เอ็น จี โอ ที่อยู่นานาชาติเขาก็เข้าไปต่อต้านในพม่า
ใช่เพราะมันจะมีเขม่านะอาจารย์ถ้าเทียบไปในภาคการผลิตที่มีถ่านหินใช่ไหมคะเขม่าเขาจะเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องระวังนิดหน่อยฮะว่าว่าเออมันมีข้อจำกัดอยู่อ่าก็แต่ว่าพลังงานโดยรวมเองเนี่ยก็
ค่ะ น่าจะค่อยๆดีขึ้นเนอะอย่างที่อาจารย์บอก
อ่าถ้าถ้าดูจาก เทรนด์ของน้ำมันราคาน้ำมันอะไรต่างๆตอนนี้มันก็โอเคมันก็ดูดูพอใช้ได้นะ
ค่ะ
อ่าครับ
นะคะนี่เป็นภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะคะอาจารย์เดี๋ยว
ครับอืมอืม ครับ ครับ
วันจันทร์หน้านะคะมีโอกาสคุยคุยกันต่อนะคะอาจารย์ยังมีหลายประเด็นที่น่าสนใจคุณฟังมี
ครับ อ่าวันจันทร์วันจันทร์หน้าก็จะเป็นวันหยุดรู้สึกนะฮะก็ไม่เป็นไรก็ผมคงอยู่ต่างจังหวัดก็โทรข้ามจังหวัดกัน
ค่ะใช่ โทรศัพท์เข้ามาคุยกันได้นะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ